อ่าโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Anime Adventures กันอีกแล้วนั่นเองนะสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
นะคะ ไอ้ ไอ้
อ่าใช่ไหมคะทุกคนก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะของทางแบบ Anime Adventures นะคะในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะพาทุกคนไปสอนลงในส่วนของเนื้อเรื่องแรกหรือว่า story แรก แต่ว่าจะไปลงในส่วนของ act สุดท้ายให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า เออเราเนี่ยผ่านมาอะไรยังไงด้วยการเล่นคนเดียวเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการใช้ตัวละครเพียงแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นฮะแต่ว่าต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะว่า สอง ตัวละครนี้เนี่ยค่อนข้างจะสุ่มได้ยากเลยนั่นก็คือตัวละครดีโอจากในอนิเมะเรื่องโจโจ้กับบลูมาจากในเรื่องดราก้อนบอลนะคะซึ่งเราเนี่ยใช้แค่ สอง ตัวละครนี้เนี่ยในการเอ่อลงคนเดียวเนาะลงโหมด story คนเดียวแล้วก็วางเพียงแค่ สอง ตัวนี้เท่านั้นก็ผ่านได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่ามันค่อนข้างจะได้ยากนิดนึง หรือว่าใครมีวิธีแนะนำเนี่ย หรือว่ามีในส่วนของตัวละครอื่นที่มันค่อนข้างจะได้ง่ายกว่านี้ แต่สามารถผ่านได้นะ ก็สามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย แต่อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของวิธีของเราเนาะ อืม โอเคค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะ ก็ก่อนอื่น ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนาะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะ จะทำการทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube แล้วก็ต้องขออภัยในส่วนของคลิปเสียงพูดในวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ มันอาจจะแหบๆอีกเช่นเคย มันยังไม่ค่อยหายนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆ ถ้าเสียงคลิปนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะฟังแปลกๆพิกลนะคะ อืมโอเคค่ะ ก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะไปดูกันแล้วนะคะ ว่าการลงในส่วนของ story เพียงแค่สองตัวละครนี้เนี่ย จะสามารถลงอะไรยังไง และจะมีวิธีไหนอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปยังตรงหมวด Play นะคะ แล้วก็เราไปทำการฟาร์มด้วยตัวคนเดียวมาจนตอนนี้เราเนี่ยเลเวลสี่เท่านั้นนะคะ ไปยังตรงชิกาชินุหรือว่าในส่วนของเรื่อง Attack on Titan นั่นแหละนะคะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ลองเล่นคนเดียวก็ผ่านแล้วเหมือนกันนะคะ โอเค แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะมาลงในส่วนของโหมดนี้กันก่อน เป็นแบบโหมด normal เท่านั้นนะคะ เมื่อเราเคลียร์ Act ถึง Act สุดท้ายแล้วของด่านนั้นๆเนี่ย มันก็จะเปิดล็อกในส่วนของระดับความยากที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีในส่วนของระบบ Infinite ที่ได้ทำการ add เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ นี่ก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปลงในส่วนของ Act ที่ หก The Purple Thailand กันเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งไอ้เจ้าตัวบอสใหญ่ของตัวนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Freezer นะคะ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ อันนี้เป็นเวลาที่เราทำได้นะคะ คุณผู้ชมเล่นแบบ normal เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปลงเลยละกันนะคะว่าจะมีวิธีการลงอะไรยังไงกันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของ Act สุดท้ายของด่าน Planet Namek นะคะ
One hour later.
มาแล้วฮะ มาพร้อมกับเพลงสุด epic นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการ time skip เลยเนาะ auto wave ไปเลยนะคะ นี่ auto skip wave ไปเลยละกัน โอเคฮะคุณผู้ชมประเดิมมาครั้งแรก กดยืนยันโบสตาร์ทไปนะคะ wave ที่หนึ่งในส่วนของ wave ที่หนึ่งเนี่ยเราจะยังไม่วางตัวละครอะไรทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชมนะ โอเคฮะ ไม่รู้ว่าภาพมันจะ lag หรือเปล่า ถ้า lag ขออภัยด้วย อ่ะเดี๋ยวเราเปิดโหมดนี้ไว้แล้วกันเนาะ เออ โอเคฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะ lag นะคะคุณผู้ชม นี่ พอเรามีเงินอยู่ที่ เก้าร้อยเนี่ย เราจะสามารถวางไอ้เจ้าตัว ดี โอ ได้นะคะ แนะนำให้วางตรงนี้ วางไว้ตรงบริเวณตรงนี้เลยให้มันโจมตีถึงเนาะ นี่ เมื่อมันอยู่ในส่วนของม็อบเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันมันก็จะโจมตีคู่ไปเลยนะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าตัว ดี โอ เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เก็บเงินเพื่อวางเจ้าตัวบลูมาได้เลยนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรารอให้มันพวกนี้มันมาก่อนเนาะ เงินในส่วนของเจ้าตัวละคร ดี โอ เนี่ยเราเล่นไปจนตอนนี้มันเลเวลอยู่ที่ประมาณเก้านะคะ ส่วนบลูมาจะมีอยู่ที่เลเวลสี่ นี่ โอเค แล้วก็วางบลูมาไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าตัวบลูมาซึ่งเป็นตัวฟาร์มเงินจริงๆด้วยบอกเลยนะคะ ว่าเป็นอะไรที่ epic มากๆนะคะที่สุ่มได้มานะ โอเค หลังจากนี้เนี่ยก็ลองให้เจ้าตัว ดี โอ เนี่ยทำการโจมตีไปเรื่อยๆ ส่วนเราก็เก็บเงินนะคะ เน้นวางอัพเจ้าตัวบลูมาให้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม จะวางเป็นวางอัปเกรดไปช่วงๆนะคะ แล้วก็พอถึงช่วงที่มันไม่ค่อยไหวแล้วค่อยวาง ดี โอ เพิ่มนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไง ในส่วนของ act ที่หกหรือว่า act สุดท้ายเนี่ยจะมีเลือดป้อมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ อ่ะ อันนี้คือเงินยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราลองเงินเพิ่มเข้ามา wave ที่สี่แป๊บเดียวเท่านั้นฮะ wave สูงสุดเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ wave สิบห้าช่วงนี้ก็จะสามารถฟาร์มเงินได้นั่นเอง โอเค มา เลือดพวกนี้ยังค่อนข้างจะน้อยๆอยู่เนาะ เจ้าตัว ดี โอ เนี่ยมันตีไปถึง damage แปดสิบสี่ เลยนะคะ นี่อ่ะ พันห้าร้อย ก็กดอัปเกรดเจ้าตัวบลูมาไปเลยเนาะ โอเคฮะ หลังจากนั้นก็ลองเนาะในส่วนของเจ้าตัวบลูมาเนี่ย เหมือนจะสามารถวางได้แค่ตัวเดียวนะคะ แต่ว่ามันได้เงินค่อนข้างจะเยอะเนาะ วางแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ โอเค อ่าไหนดูสิ โอเคฮะ เออ สามพันใช่ไหม ตอนนี้เหมือนจะยังอัพไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราวางให้ดูฮะ บลูมาเนี่ย ถ้าเราวางเกินตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่สามารถวางได้แล้วนะคะ ส่วนไอ้เจ้าตัว ดี โอ สามารถวางได้แค่สามตัวเท่านั้น ซึ่งโดยรวมๆในคลิปนี้น่าจะมีในส่วนของตัวละคร unit ที่เราวางอยู่ที่สี่ตัวก็คือบลูมาหนึ่งกับ ดี โอ อีกสามตัวนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราทำให้ดูนะคะ คุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือเราจะยังไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ปล่อยไปก่อนนะ นี่ไง อืม แต่เราจะเก็บเงินเน้นอัพวางบลูมาก่อนนะคะ นี่ไง อ่ะ อัปเกรดได้ค่ะคราวนี้ แล้วก็เน้นวางตัวละคร ดี โอ ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ กันหลังเนาะ เผื่อมันไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เก็บเงินอัพไอ้เจ้าตัวบลูมาอีกเช่นเคย ช่วงประมาณ wave ที่เก้าหรือ wave ที่สิบถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดเจ้าตัว ดี โอ เนี่ยแหละเนาะ เออ โอเคฮะ อันนี้คือมันยังพอโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะวาง ดี โอ ไว้อีกตัวหนึ่งเลยละกัน นี่ฮะ ประมาณนี้นะ โอเคฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอเงินเก็บก่อนนะคะคุณผู้ชม อันนี้ปรับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ strongest นะคะ อ่า ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือเลือดจะมีอยู่ที่ประมาณนี้อยู่นะคะ ไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่ โอเคค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเก็บเงินอัพไปเจ้าตัวบลูมาก่อนนะคะ สี่พันห้าร้อย นะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ วางสามตัวครบแล้วนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของ ดี โอ เนี่ยไม่สามารถวางเพิ่มได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ทำการรอไปเลยค่ะคุณผู้ชม รอเก็บเงินเพื่ออัพเจ้าตัวบลูมานะ มาฮะ นี่ดูซะก่อนค่ะคุณผู้ชม เลื่อนมอนพรุ่งนี้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ไม่ได้น้อยมากเท่าไหร่เนาะ โอเค มีเงิน เจ็ดพันห้าร้อย แล้วฮะ มาอัปเกรด ต่อไปจะต้องเก็บเงินอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนช่วงนี้เนี่ยจะยังไหวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเก็บเงินให้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็อัพเป็นอันนี้เนาะ แล้วก็ค่อยอัปเกรดเจ้าตัวพวกนี้นะคะ โอเค อ่าไหนดูสิ นี่ฮะยังไหวอยู่นะ เลือดไอ้เจ้าตัวเอเลี่ยนสีเขียวเนี่ยใน wave ที่แปดจะอยู่ที่หลักร้อยแล้วเนาะ โอ้โห แหลกใช้ได้เลยนะคะ ต้องขออภัยถ้าคลิปนี้เนี่ย มันมีคลิปที่ค่อนข้างเป็นภาพเลื่อนๆนะคะ ขออภัยทุกคนด้วยเนาะ โอเค อ่ะ มาฮะ อันนี้ damage แปดสิบสี่ โอเค อ่ะ มาฮะ หนึ่งพัน ไปเลยฮะ เรียบร้อย อันนี้คือเราอัพจนตอนนี้เนี่ยบลูมาอัปเกรดขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะคะ คุณผู้ชมนี่ แต่ว่าได้เงินค่อนข้างจะเยอะนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรารอเนาะ เพื่อให้เป็นการอัปเกรดนะคะ เห็นไหม wave เก้า wave สิบ พอดีก็เดี๋ยวเราจะเก็บเงินอัปเกรดเจ้าตัวพวก ดี โอ เลยเนาะ เออ แล้วเราจะเน้นอัพไปเจ้าตัวนี้นะคะ ที่อยู่ตรงตัวที่สาม ตัวที่สองของตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำการอัปเกรดเลยละกัน อะชึบ เดี๋ยวเราลองสักครู่หนึ่งละกันนะคะ คุณผู้ชม นี่ อัพให้ถึงค่าหลัก สามพัน พอนะคะ ซึ่งพอถึงตัวละครอัปเกรดของ ดี โอ เนี่ยอยู่ที่หลักประมาณนี้เนาะ น่าจะเป็นการอัปเกรดครั้งที่สี่ จะมีในส่วนของ skill หยุดเวลาด้วยนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะคะ คุณผู้ชมดีมากจริงๆ โอเค นี่ฮะ เห็นไหม มันหยุดเวลาได้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะ คุณผู้ชม เก็บเงินฮะ วางไอ้เจ้าตัวละครพวกนี้เอาไว้เนาะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเก็บเงินเพื่ออัพบลูมาเป็นขั้นสุดท้ายนั่นก็คือ หนึ่งหมื่น นะคะ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราอัพไอ้เจ้าตัวข้างหน้าตัวหนึ่งก่อน อ่ะประมาณนี้ฮะ เน้นอัพไอ้เจ้าตัวละครที่เป็น ดี โอ เนี่ยให้เป็นอัปเกรดประมาณนี้นะคะ ที่จะมี skill หยุดเวลาน่าจะเป็นการอัปเกรดครั้งที่สี่ damage เนี่ยจะใช้ได้เลยเป็นหลักร้อยนะคะ แล้วก็จะมี skill หยุดเวลาเนาะ อ่ะประมาณนี้ พออัพได้สองตัวเท่านั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็เก็บเงินเพื่ออัพไอ้เจ้าตัวบลูมาเป็นขั้นสุดท้ายเลยนะคะ หรือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งที่ห้านั่นเอง โอเค นี่ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมผ่านได้แบบว่า easy มากๆเลยนะคะ นี่ฮะ เลือดเป็นหลักร้อย โอเค แล้วก็อัปเกรดขั้นสุดท้ายเลยค่ะคุณผู้ชมก็จับ max พอดี หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็เก็บเงินทั้งหมดเนี่ย เอามาอัปเกรดลงไอ้เจ้าตัว ดี โอ ทั้งสามตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ อ่าโอเค อันนี้จะมีการอัปเกรดที่ค่อนข้างจะใช้เงินเยอะนะคะ เออ ก็เลยต้องมีไอ้เจ้าตัวบลูมาเพื่อช่วยด้วยนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้เลย นี่ฮะ อืม ตูมไปหนึ่ง step wave ที่สิบสองแล้วนะคะ ไปค่อนข้างจะไวมากๆนะคะคุณผู้ชม โอเค เห็นไหมฮะ โอ้โห แต่ว่ามัน cooldown มันอาจจะค่อนข้างนานหน่อย แต่ว่า damage มันแรงแล้วก็มี skill หยุดเวลานะ คือดีมากนะคะ เจ้าตัว ดี โอ เนาะ อืม โอเค แต่เราเก็บเงินก่อนนะคะคุณผู้ชม ประมาณ สี่พันห้าร้อย เนาะ มาฮะ แต่เรารอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะคุณผู้ชมรอเงินมันเด้งเข้ามานะคะ นี่ โดน double frozen ไปหน่อยฮะ โดนหยุดเวลาแบบสอง step นี่ไงฮะ ลด cooldown แต่เพิ่ม damage นะคะคุณผู้ชมเพิ่มระยะด้วย โอเค อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะปรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยให้เป็น strongest นะคะ นี่ไง อืม อือหือ สุดยอดเลยฮะ นี่ เรียบร้อย อ่ะ ไอ้เจ้าตัวบลูมาเนี่ยเหมือนจะอัปเกรดขั้นที่ห้าเนี่ย ขั้นที่ห้านะคะ max อยู่ประมาณนี้ แต่ว่า ดี โอ เนี่ยจะตันอยู่ที่ประมาณอัปเกรดครั้งที่หกเนาะ อ่า โอเค อ่ะ สี่พันห้าร้อย ฮะ อัพไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม อีกแค่สอง wave ไอ้เจ้าบอสฟรีเซอร์ก็จะมาแล้วนะคะ โอเค แต่เราจะปรับไปประมาณนี้ นี่ฮะ อือหือ โดนไปแบบ step ถ้าตัวอะไรมาอยู่ในวงเนี่ยก็จะโดนหยุดเวลาไปด้วยนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ โดนหยุดเวลาอีกหนึ่ง step ฮะ อือหือ สุดยอดไปเลย อ่ะ โอเค เห็นไหมคะคุณผู้ชม เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะคะ ในการเอามาลง story นะคะ หรือไม่ก็ Infinite เนี่ย น่าจะดีด้วยเช่นกันสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวละคร ดี โอ แต่ว่าอันนี้คือต้องย้ำเอาไว้ก่อนนะคะว่า เป็นวิธีที่เราเนี่ยเอามาลง story จริงๆนะ หรือว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้เนี่ยอย่างเช่น ใช้ตัวละครระดับ rare หรือว่าระดับ epic ก็สามารถผ่านได้ก็สามารถมาพิมพ์แบ่งปันวิธีใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อืม ใครมีวิธีไหนเนี่ยสามารถมาพิมพ์ไว้ได้เลย โอเค อ่ะ wave ที่สิบสี่นะคะคุณผู้ชม นี่ไงเรา โอเค อัปเกรดฮะ max ตัน แล้วก็อัปเกรดตัวหลังต่อ ก็จะสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆจนถึง wave ที่สิบห้าแล้วมันก็จะตันหมดทุกสามตัวพอดีเลยนะคะ โอเค อืม เลือดพันสี่นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยทีเดียว ดูฮะ มันเดินช้านะคะ แต่เลือดมันเป็นพันนะคะ ตัวนี้นะ นี่ไง แล้วระเบิดตู้มไปหนึ่ง step นะคะ โอเค นี่ไง โอ้โห เลือดลดเป็นร้อยเลยนะคะ อันนี้ขนาดแบบอัปเกรด หรือว่าเป็นการเพิ่มเลเวลให้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะเนี่ยคุณผู้ชม โอเคฮะ เรียบร้อย อืม นี่ไงเรา เรียบร้อยฮะ โอเค แต่เราพอถึง wave ที่สิบห้าแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถขายบลูมาได้นะคะ บลูมาเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่สามารถขายเจ้าตัวบลูมาได้นะ นี่ไง โอเค อัปเกรดไปอีกหนึ่ง step นี่ไงเราเรียบร้อย หยุดเวลา สวยฮะ นี่ไง อ่า เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรารอถึงให้ถึงอันนี้ wave สิบห้ายังเอ่ย ยังไม่ถึง wave สิบห้านะคะ มันค่อนข้างจะนานนิดนึงนะคุณผู้ชม นี่ไง อืม Frozen หยุดเวลาฮะ นี่ระเบิดไปสิ โอเค อันนี้ถึง wave ที่สุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ยังจะมีเงินเหลืออีกนะคะ ทุกคนก็สามารถหาตัวละครอะไรวางมาได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูก่อนว่าสองตัวละครนี้เนี่ย มันก็สามารถผ่านได้เพียงแค่นี้ก็จบแล้วค่ะคุณผู้ชม อ่ะ รูมาเนี่ยขายไม่ได้นะคะ ฟรีเซอร์มาแล้วจะมีเลือดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะคะ เข้ามาเป็นแบบโหมด normal เนาะ อ่ะ โอเค อือหือ ระเบิดตูมตามกันเลยทีเดียวฮะ อันนี้ปรับเป็น strongest เพื่อที่จะเป็นการหยุดเวลาไอ้เจ้าตัวฟรีเซอร์โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าฟรีเซอร์เนี่ยมันจะมีอยู่สองโหมดนะคะคุณผู้ชม อ่ะแบบตอนแรกเนี่ยจะในลักษณะอย่างนี้เนาะ ขึ้นมาใน เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเครื่องยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม นี่อ่ะประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็มันจะมีการปล่อยเจ้าตัวละครม็อบของมันออกมาด้วยนะคะ นี่ไง อืม สวยครับผม เรียบร้อยฮะ โอเค นี้หยุดเวลาเป็นหนึ่ง step ประมาณนี้ฮะ เรียบร้อย ส่วนอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับเป็น strongest แทนนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปเน้นโจมตีไอ้เจ้าตัวฟรีเซอร์โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ตัวหลังเนี่ยโจมตีแบบ first แทน หรือไม่ก็โจมตีแค่ strongest เนาะ เพราะว่าถ้าอยู่ในวงเนี่ยก็จะโดนหยุดเวลาไปด้วยนั่นเองฮะ โอเคฮะคุณผู้ชม อัปเกรดตัน max ทุกตัวแล้วนะ ไหนดูซิ มีเลือดอยู่ที่ ห้าพัน แล้วนะคะ เห็นไหมโอ้โห ปล่อยยานออกมาแบบรัวๆเลย นี่ไง โดนไปหน่อยดี โดนไปหน่อย หืม โดนไปหน่อยฟรีเซอร์ โอเค แล้วก็รอ cooldown ของมันนะคะ มันค่อนข้างจะเคลื่อนที่ช้านะคะไอ้เจ้าตัวฟรีเซอร์นะ โอเคฮะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่ไง ไม่ต้อง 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 อืม นี่ไง นี่ไงเรา โดนหยุดเวลาอีกหนึ่ง step นี่ค่ะคุณผู้ชมมันก็จะกลายเป็นร่างอีกแบบนี้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเลือดเนี่ยจะกลับมาเต็มอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องรีบทำการโจมตีมันให้ตายก่อนนะคะ อันนี้คือเราเก็บเงินไว้เพราะว่าน่าจะต้องย้ายตัวละคร ดีโอ เนาะ เออ โอเค เก็บเงินเอาไว้เผื่อไว้ก่อนเผื่อมันไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้วางที่ใหม่ โอเค อ่ะ อืม ประมาณนี้ อือหือ สุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชม เคลื่อนที่ช้ามากนะคะ โอ้โห หยุดเวลา นี้ ดูฮะ อือหือ ดู โดนรถไถทับหน้าไปหน่อยดีฟรีเซอร์ โอ้โห ดูสิคุณผู้ชม อือหือ อือหือ โดนเด้งไปสองทีนะคะ นี่มันจะมีขอบระยะวงแค่ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าตัวละคร ดีโอ เนาะ อ่า โอเค ระเบิดตูมตามไปหนึ่ง step มีเงินเก็บอยู่ที่หนึ่งหมื่นเลยนะคะคุณผู้ชม ก็สามารถขายแล้วก็อัปเกรดก็น่าจะเกือบตันอยู่นะในส่วนของไอ้เจ้าตัว ดีโอ เนาะ อ่ะ โอเค หยุดเวลาแบบรัวๆ ดูฮะ โอ้โห หยุดเวลาเลือดเจ็ดร้อยเลือดเหลือสองร้อยแล้วฮะ โอ้โห นี่ฮะคุณผู้ชมที่มันจะต้องมีตัวที่โจมตีข้างหน้าก็เพราะมันจะปล่อยตัวนี้พวกนี้ออกมาด้วยเนาะ โอเค เรียบร้อยค่ะผ่านแบบ easy นี่เลย เห็นไหมฮะ โอเค เป็นการผ่านที่ค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ act สุดท้ายของด่าน Planet Namek นะคะ คุณผู้ชมก็จะมีวิธีการผ่านเนี่ย ประมาณนี้เลยนั่นเอง แถมได้เซนสูบีนมาด้วยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับในส่วนของวิธีการสอนผ่านด่าน act ที่ หก ของด่าน Planet Namek หรือว่าด่าน story แรกนะคะคุณผู้ชม ใครมีวิธีอื่นๆเนี่ยสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สามารถมาแบ่งปันข้อมูลกันได้เลยเนาะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปหน้าเนี่ยกำลังคิดอยากจะทำซีรีส์สุ่มตัวละครอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งอยากจะเก็บเพชรให้ได้ถึงประมาณ ห้าพัน ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าไอ้เจ้าตัวเพชร ห้าพัน นี้เนี่ยจะสามารถสุ่มได้ตัวละคร mythic น่ะมาได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่า คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันโอกาสได้ค่อนข้างยากอะนะคะ หรือไม่ก็ใครที่อยากดูซีรีส์ไหนเนี่ยสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเกี่ยวกับแบบนี้นะ โอเค สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม